เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 12 พฤษภาคม มีกิจกรรมใหม่เข้ามาถึง 2 กิจกรรมนั่นเองนะครับอ่ะแต่ไปดูกันเลยครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับอันแรกนะครับง่ายมากๆเลยนะครับผมให้เราไปที่นี่ครับผม South Gate นะฮะตัวนี้เลยนะฮะ Alisa has something to tell you นะฮะเขาบอกว่า Alisa เนี่ยมีบางอย่างที่ต้องการจะบอกคุณนั่นเองนะฮะแต่เราลองไปดูกันครับว่าที่ Prontera South Gate เนี่ยมีอะไรรอเราอยู่นะฮะ วันนี้ก็จะมี 2 กิจกรรมนะครับง่ายๆเนาะแต่ว่าพวก ของขายอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ยังไม่มีนะครับถ้าเกิดของขายจะมาอีกทีนึงรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 16 นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะฮะ โอเคครับ ลงมาล่างพรละนะนี่ฮะจะมีคนรอเราอยู่ครับ ปึ๊บนี่อาริซานะฮะ อ่ะคุยก่อนสิปึ๊บ นี่ฮะคือแค่คุยนะฮะ มันก็จะให้ของขวัญเลยครับนี่เห็นไหมมันบอกว่ารับของขวัญไปสิเราก็ขอบคุณครับนี่ได้เลยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราได้ทั้งหมดนะครับผมก็คือจะเป็นพวกของออฟแมวต่างๆบัตรอาหารนะครับแล้วก็ Polling Labor Medal นะ บอกก่อนนะครับว่า Polling Labor Medal เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บไว้ไม่ได้มากที่สุดเนี่ยถ้าแลกของไม่ครบเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเสียเป็นเหรียญแมวแทนนั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ200ละนะครับควรจะเก็บให้ได้สัก310นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะก่อนวันที่24นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ห้ามพลาดเลยก็คือการกดบอร์ดนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับการกดบอร์ดก็จะมีของรางวัลพิเศษแถมมาให้ด้วยนะฮะลองกดไปดูครับปุ๊บ นี่ฮะ ดูซิได้อะไรไหมครบ3บอร์ด ปึ๊บ ปึ๊บ รอดูนะฮะ เห็นไหมฮะว่าได้อะไรเขียวๆเมื่อกี้ เห็นไหมครับผมเหมือนจะได้อะไรเขียวๆมานะฮะเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนนี่ครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเปิดแล้วนะครับจะได้ตั๋วกาชาสีฟ้า6อันนะครับผมแล้วก็สุ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็จะมีรูน S ดาวนะครับ มีพวก รูน A นะครับผม Oracle Dust Oracle Crystal Playing Card Pack นะครับแล้วก็ Seed of Mastella นั่นเองนะฮะ ก็อย่าลืมไปเปิดใช้งานกันนะครับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับผมก็ไม่มีอะไรครับมันเป็นการกดบอร์ดแล้วก็แจกของตรงนี้มาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นกิจกรรมเก่าแล้วก็ห้ามลืมเลยนะครับก็คือกิจกรรมบริจาคนั่นเองนะครับผมก็ยังสามารถที่จะบริจาคได้อยู่นะครับผมตรงนี้ ผมก็บริจาคเหมือนเดิมนะครับ Ancient Remain เนาะ ใครอยากบริจาคอย่างอื่นก็ได้นะครับผม Ancient Remain เผื่อเอาไปแลกเป็นพวกถุงเงินอะไรก็ได้นะครับ บริจาคไปปุ๊บ ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยนะฮะก็จะได้เป็น Yellow Gift Box มานั่นเองนะครับในส่วนของจิ๊กซอว์นะครับผมตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก1อันครับนี่ปุ๊บ ก็จะขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผม ก็ต้องรอนะครับวันที่ 17 นะครับผมจะมีกิจกรรมตอบคำถามอีกอันนึงแล้วเราก็จะได้การ์ดโบลิ่งเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมวันนี้ทบทวนกันอีกทีนึงนะครับผมก็จะมีกิจกรรมใหม่2อันก็คือรับของฟรีร่างพรนะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็กดบอร์ดนะครับได้ตัวลูกเขียวๆมาเปิดเป็นพวกตั๋วกาชาเพิ่มไปอีกได้รูนอีกนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่ยังคงอยู่นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมบริจาคนั่นเองนะครับกลางผ่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมสะสมนะครับ Bowling Labor Medal ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าวันที่24มาเนี่ยใครมีไม่ครบเนี่ยก็จะเสียใจนะครับเพราะว่ามันจะต้องแลกของเยอะมากๆเลยนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ